สวัสดีครับ รวดเร็วทันใจอีกแล้วนะครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี นะครับ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ เอฟ ซี แฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับพี่น้องครับ สำหรับเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะครับจากการที่บอสโจได้โพสต์ตั้งแต่เมื่อวานนี้นะครับเรื่องเจ้าภาพเจ้าการเจ้างานเนาะนะครับ ที่ยังจ่ายค่าจ้างนะครับยังไม่เจ็ดนะครับมือนี้นะครับบอสโจในระหว่างไลฟ์สดนะครับไลฟ์สดพูดคุยกับหลายๆประเด็นพูดคุยกับ เอฟ ซี นะครับของมือนี้ก็คือวันที่ สิบห้า เอาบ่แม่นวันที่ห้านะครับเดือนมกราคมนะครับ ซอนุชก็ได้โทรมาว่านะเจ้าภาพเพิ่นจ่ายครบแล้วนะครับก็คือยอดที่เหลือก็คือ เจ็ดหมื่น นะครับ <coughs> เดี๋ยวบอสโจแล้วก็โพสต์นี่บอสโจท่านได้โพสต์ด้วยผมบอกก่อนเพราะว่า เพ <laughs> ราะว่าผมฟังเราไลฟ์สดไหม ซอนุชบอก นะครับโทรมาบอก นะนะครับซอนุชโทรมาบอกว่าเพิ่นจ่ายครบแล้วเมื่อเวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบสามนาทีของวันที่ห้านั่นก็คือจบจ่ายครบเรียบร้อย นะนะครับแต่นะครับพี่น้องมันคนละประเด็นกันกับที่คนที่โพสต์ว่าให้เล่านะครับคนที่โพสต์ว่าให้วง สาวน้อยเพชรบ้านแพงมันก็ละประเด็นนะครับอันนั้นคือเขาไม่ใช่เจ้าภาพใช่ไหมถ้าผมจะเขาไม่ใช่เจ้าภาพไงนะครับคืออยู่ซื่อๆเขาก็โพสต์ขึ้นมาไหม อืมว่าเป็นผู้เจ้าภาพนี่คือเรื่องเจ้าภาพนี่เพิ่นจบแล้วอันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณเพิ่นนะครับนี่ก็คือจบไปแล้วนะครับเพิ่นจ่ายครบจบแล้วเรียบร้อยนี่นะบอโจแล้วก็โพสต์ขอบคุณมานี่นะครับ เพราะว่า <coughs> การที่โพสต์จังสั่น นะครับมันเฮ็ดให้เขาเอิ่นว่ามันมีผลกระทบต่อจิตใจ นะครับขนาดลัก นะครับกฎหมายอาญาเขายังบัญญัตินะครับเออเกี่ยวกับจิตใจคือกันนะครับไม่ใช่แค่เนื้อตัวร่างกาย นะจิตใจก็มี นะนะครับการที่โพสต์แบบนี้แล้ว บินแล้วเรียบร้อย นะครับผิดไปแล้วเฟซเพิ่นนะครับเออ ไม่มีคำชี้แจงไม่มีคำพูดว่าเออเป็นหยังคือโพสต์จังสั่นคือไปว่าให้เขาจังสั่นจังสี่นะครับคือจังสาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่คือบ่ได้ไปเฮ็ดไปว่าหยังให้เพิ่นน่ะนะ นะครับเออ <laughs> คือบ่ได้ไปว่าหยังให้เพิ่นน่ะแหม อ่านะครับ อ่ะก็จบไปสำหรับเรื่องนี้เนาะพี่น้องเนาะบานนี้มาเว้าถึง อ่าการเว้าถึงงานเว้าถึงงานบุญได้บัดนี้ นะครับ มื้อนี้ นี่ พ่อโจ นะครับกับ ทีมงานลูกทีมมีผู้ใดแน่ถาเบิงนะครับไปบุกทุ่งนาพี่จอนนี่อีกแล้วครับผมนะครับบุกทุ่งนาพี่จอนนี่ที่มีพ่อปูกับอันพ่อปูพญานาคนะครับพ่อปู่ศรีสุโธกับแม่ย่าศรีทุมมานะครับอ่าอยู่อำเภอพิบูลจังหวัดอุบลราชธานีนะครับซึ่งเป็นอำเภอที่จะทำการแสดงคืนนี้นะฮะ เราสิมีคอนเทนต์หยังจะเป็นคลิปอะไรออกมานะครับเหมือนกับผมเคยบอกไว้บ่เราบ่บอโจเราบ่โพสเด้เมื่อคืนเราบ่ได้โพสคือผมเอาไว้คลิปแรกของมื้อนี้นะครับว่าคิดฮอดคลิปเก่าๆนะครับบรรยากาศแรกที่บอโจพาน้องอุ๋งอิงไปทุ่งนาพี่จอนนี่แล้วได้รับโอวาทดีๆจากพี่จอนนี่นะครับในตอนนั้นนะครับนอกมาเช้านี่ผมว่าเห็นบ่ว่าถ้า ถ้า อ่าน้องอุ๋งอิงมาอยู่ค่ายพี่จอนนี่นะมือนั่นนะครับก็อาจจะบ่เด่นบ่โด่งบ่ดังปานนี้นะครับเพราะว่าพี่จอนนี่นะครับไม่ได้มีเวทีเหมือนสาวน้อยเพชรบ้านแพงที่ให้แสดงความสามารถอยู่ทุกๆวันนะครับนี่นี่คือคำโอวาทที่ อ่า พี่จอนนี่เดี๋ยวบอกไปก็บอกมาจะเป็นการห้ามลืมพระคุณคนอ่านะครับให้คล้องตนนะครับความเป็นเจ้าของความกตัญญูนะครับสำคัญเลยนี่สิ่งที่เว่าถูกต้องตรงกันเบิดสู่คนคือความกตัญญูนะครับ อ่านะครับความกตัญญู นี่สิ่งที่ บอสโจนะน้องอุ๋งอิ๋งนะครับเห็นบอเจ้าของ เจ้าของอ่ารีสอร์ทนะครับอิงดาว อ่าอิงดาวรีสอร์ทนะครับที่เพิ่นจัดห้องพักให้หลายก่อนหน้านี้นะเพิ่นก็ยังมักว่ามักความกตัญญูของ อ่าลูกทีมสาวน้อยเพชรแพงอ่ามักการบริหารของบอสโจมักความกตัญญูกตเวทีของน้องอุ๋งอิ๋งนะครับนี่มันคือสมบัติที่สมบัติของทุกคนที่ไม่จำเป็นต้องซื้อต้องหาไงนะครับมันเกิดจากการกระทำ นะครับมันเกิดจากการกระทำของตัวเราเองนะครับมันไม่จำเป็นต้องไปซื้อหาไม่ได้มีค่าใช้จ่ายเลยนะครับซึ่งมันอยู่ที่เราจะทำเองเท่านั้นนะครับลดเขาเรียกว่าลดอคติของตัวเองลงนะครับอ่าแล้วก็มือนี่เนี่ยนะครับอู้ สุดยอดงานเลยมันนี่นะครับ พี่น้องทางร้อยเอ็ดนะครับกายอย่าลืมไปให้กำลังแรงเชียร์แรงใจกันได้เด้พี่น้องทางร้อยเอ็ดนี่มีรถแห่นะครับเป็นมหกรรมรถแห่เด้มหกรรมรถแห่ ของ ถ้าผมจำไม่ผิดก็คือซ่องดูฮี่เพิ่นจัดนะครับอยู่หน้าสถานี อ่าหน้าสถานีตำรวจ อ่าภูธรอำเภอหนองพอกนะครับจังหวัดร้อยเอ็ดนี่คือร้อยเอ็ดหน่วยที่สองครับนี่พี่เข้มพี่เข้ม นะครับพี่เข้มนะครับหน่วยที่สองไปเรียนยุหันมือนี่นะครับ ผมเนี่ยอยากให้ บอสโจไป ทุ่งนาพี่จอนนี่อีหลีแล้วเราก็ไปอีหลีไหมอยากสิเบิ่งคลิป พี่น้องเบิ่งแล้วแบบให้คิดก็จังผมเลยมันจังสิเพลินแบบว่ามันจะทำให้เราดูคลิปแบบดูแล้วเพลินดูแล้วแบบว่า ได้ข้อคิดหลายๆอย่างนะครับได้ข้อคิดหลายๆอย่าง เพราะว่าพี่จอนนี่นี่เพิ่นก็ได้อีกตำแหน่งหนึ่งก็คืออินฟลูเอนเซอร์ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติเด้นะครับเราเพิ่งได้รับการแต่งตั้งเมื่อปีที่แล้ว อ่า นะครับ บัดที่นี่ มันมีหลายสิ่งหลายอย่างที่สองคนนี้นะครับบอสโจกับกับกับพี่จอนนี่นี่ นะครับคิดคือกัน นะครับคิดคือกัน บอสโจนะครับแล้วก็นับถือพี่จอนนี่มากๆนะครับพี่จอนนี่ก็เป็นไอดอลของบอสโจนะครับ แล้วก็ อ่า บอสโจนะครับก็นับถืออ่า บ่แม่นพี่จอนนี่ก็นับถือบอสโจคือกันว่า มีความสามารถเก่ง ในการที่บริหารบุคคล บุคลากร ลูกทีม ที่มีหลายร้อยชีวิตมาก อ่า เก่งอันนี้ก็คือยอมรับกันสองคนนี้มีหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง คือกันหนึ่งในหันก็คือความกตัญญูนะครับก็นี่แหละครับพี่น้องครับ ก็อย่าลืมถ่าเบิ่งคลิปถ่าใจจดใจจอและก็ฝากการฝากงานอะไรแบบนี้สำคัญ นะครับ เอ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรแพง เอ เอฟ ซี หลางวิ่งเงาครับสิบเอ็ด สิบสอง สิบสามนะครับกลุ่มปิดครับ กลุ่มปิดสิบเอ็ด สิบสอง สิบสามนะครับถ้าหนึ่งวันวันละหนึ่งร้อยสิบเก้าบาทถ้าวันไหนที่มีศิลปินหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทนะครับสิบเอ็ด สิบสอง สิบสามเนี่ยเป็นการดีเป็นการดีมากๆเพราะว่าวันที่สิบสองนะครับจะเป็นงานบุญบ้านน้องอุ๋งอิ๋งครับนี่แม่นบ่ดีบ่ครับพี่น้องบัดนี้ อ่า แล้วการแสดงวันที่สิบสองเนี่ยเราก็จะได้ดูว่าเล่นที่บ้านน้องคู นี่เป็นจังไดนะสำหรับผู้ใดมันอาจจะมางานบ่ได้แต่ว่าก็ได้รวมทำบุญไปอ่าสำหรับผู้ใดอยู่ต่างประเทศว่ามาไม่ได้เอ๊ะขอรวมทำบุญเอ๊ะเป็นจังไดนอบรรยากาศงานหนาเวทีตอนนั้น มีกลุ่มปิดเลยแบบนี้ นี่ครับเป็นเป็นกลุ่มปิดเลยเป็นระบบ live stream นะครับไม่ใช่ว่าถ่ายผ่านโทรศัพท์นะอ่านะครับสิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สามมือทำเมาส์กับสามร้อยสามสิบสามบาทถือคักผมว่าถือเด้อ่าสามมือ ร้อยสามสิบสามบาทเอ้ยสามร้อยสามสิบสามบาทไหมสามสามสามเนาะโอเคครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ จบลงด้วยดีนะครับในการที่ เรื่องค่าจ้างที่ ยังบ่แล้วกันแต่ว่าว่านนะครับไปเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เป็นกำลังใจให้ นะครับ พ่อโจให้น้องอิง และสาวน้อยเพชรบ้านแพงถ่าเบิ้งคลิปกันครับไปทุ่งนาพี่จอนี่เป็นยังไงนั่นนะครับถ่าเบิ้งคลิปกันโชคดีไม่ใช่ครับขอบคุณทุกการติดตามรับชมรับฟัง ช่องทีมงานขอบตาดำสวัสดีครับ